สวัสดีครับ TheCtec ครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเเรื่องปัญหาเกี่ยวกับขอบภาพเบลอเวลาเราฉายโปรเจคเตอร์เนี่ย จะมีบางคนนะ เจอปัญหาไอ้ตัวขอบภาพเนี่ยทั้งสี่มุมเนี่ย ทั้งสี่ด้านเลยมันเบลอ แล้วก็อาจจะทำให้ดูคอนเทนต์หรือว่า ไม่สบายใจ <laughs> ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันกวนใจอยู่มากๆเลย เพราะว่าอันนี้ดูจากคำถามที่ผมได้รับแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เลยจะชวนมาทำความเข้าใจว่ามันไอ้ปัญหาเนี้ยมันเกิดจากอะไร แล้วก็มันจะแก้ปัญหาได้ยังไง ปัญหานี้นะ ส่วนใหญ่นะ มันมักเกิดจากความเข้าใจผิดของเจ้าของสินค้านะ กับ คนซื้อผู้ซื้อเนี่ยผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยเพราะผมก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภคที่เคยเจอปัญหานี้อยู่เหมือนกันนะครับ มักจะไปได้ฟังโปรเจคเตอร์สมัยใหม่นะ ที่เขาจะมีฟีเจอร์หนึ่ง ที่ตอนนี้ผมว่ามีเกือบทุกทุกเครื่องแล้วนะ ก็คือ Auto Keystone คือเครื่องนี้มี Auto Keystone นะ ไม่ว่าคุณจะวางเครื่องเอียงยังไง เดี๋ยวภาพมันอ่ะ พอวางเครื่องเอียงปุ๊บ ภาพมันจะเบี้ยวอยู่ไหมมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู เดี๋ยวมันจะปรับกลับให้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆ สิบหกต่อเก้า สวยๆ เหมือนเดิมให้ โอ้ พอ คนซื้ออย่างเราผู้บริโภคอย่างเรานะ ได้ยินฟีเจอร์นี้นะ เนี่ย อย่างคลิปเอ่ออย่างอย่างอย่างลักษณะนี้เนี่ยที่ผมทำให้ดูก็คือเนี่ยผมขยับจากศูนย์ไอตัว RD ห้าศูนย์หนึ่ง นะ Rigal RD ห้าศูนย์หนึ่ง จากตรงกลางนะ มาตรงขอบปุ๊บเนี่ยภาพมันเบี้ยว พอภาพเบี้ยวปุ๊บสักพักมันมีฟีเจอร์มันปรับปุ๊บแม่ตรงเลยเห็นนะ ตรงเนี้ย เอ่อคนซื้อวาดฝันไปละว่าเฮ้ย ง่ายว่ะฟีเจอร์นี่ดี เดี๋ยวซื้อมา มาตั้งไว้ข้างโซฟาอ่าข้างโซฟาเลยตัวใหญ่ แล้วเดี๋ยวเราทำ home theater มาชวนแฟนชวนคนในบ้านดู Netflix ดูหนังกันดูคอนเทนต์กัน น่าจะดีนะง่ายไม่ต้องมีอุปกรณ์ขาตั้งขาตึ้งเพิ่มเติมหรือมาตั้งให้มันเกะกะ ตั้งข้างหน้าเกะกะ หรือตั้งข้างหลังเกะกะ หรือต้องไปซื้อที่ติดให้มันเกะกะวุ่นวายนะ ปรากฏว่า พอซื้อมาใช้งานจริง ตั้งในตำแหน่งที่เราคิดไว้เนี่ยก่อนซื้ออ๋อตั้งตำแหน่งนี้แหละง่ายดีข้างๆโซฟาเลยเนี่ยพอวางไปปุ๊บปั๊บ เฮ้ยทำไมภาพมันชัดแค่ตรงกลางเองอะ แล้วขอบอะทำไมมันเบลอจังอ่านตัวหนังสือ ไม่ค่อยออกเฮ้ยทำไมมันเบลอขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ามันไม่เห็นเหมือนในหัวที่เราคิดไว้ก่อนที่เราจะซื้อมาติดตั้งเลย คือ ถึงตอนนี้นะ ผมชวนคุย ชวนคุยหรือชวนทำความเข้าใจ สองคำนี้ดีๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาคุยปัญหานี้ใหม่อีกทีกัน สองคำนี้มีคำว่าอะไรบ้าง คือคำว่า Keystone กับ Focus นะ ผมขอเริ่มจากคำว่า Focus ก่อนนะ Focus นะ มันคือการปรับ ระยะ ของชิ้นเลนส์เลยนะ เพื่อให้ภาพอะ หรือแสงอะ แสงของภาพเนี่ยไปตัดกันพอดีที่ฉากรับที่เราตั้งใจจะให้ตั้งใจจะดูอะให้มันชัดตรงนั้น คือคนที่เคยเล่นกล้องมานะ เข้าใจเรื่องนี้คิดว่าไม่ไม่ได้ยาก แต่เดี๋ยวผมทำภาพมาด้วยเพื่อประกอบความเข้าใจแล้วก็ให้มัน เอ่อเข้าใจง่ายมากขึ้นอ่ะลองดูภาพนี้นะ ภาพนี้จะเป็นลักษณะของการดีไซน์ชิ้นเลนส์นะของโปรเจคเตอร์แบบอย่างง่ายนะ แล้วก็คุณสนใจตัวโฟกัสเลนส์ไว้ก่อนนะ โฟกัสเลนส์ก็เนี่ยตัวนี้แหละที่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เนี่ย ก็คือ ถ้าเราเลื่อนออก ระยะชัดอ่ะมันจะตื้นเข้ามาเห็นนะถ้าอย่างอันนี้คือภาพบนสุดเนี่ยจะเห็นว่า พอเราเลื่อนเลนส์ออกปุ๊บเนี่ยระยะชัดมันจะอยู่ใกล้กว่าฉากที่เราต้องการ ส่วนถ้าเราเลื่อนมันออกเอ้ยเลื่อนมันเข้าระยะชัดเนี่ยมันจะอยู่ลึกเข้าไปในฉากที่เราต้องการ ซึ่งทั้งสองเคสทั้งบนและล่างเนี่ยจะทำให้ภาพมันเบลอถูกไหมสิ่งที่เราต้องการคือเราปรับโฟกัสเพื่อให้มันชัดอยู่ตรงเนี่ยต้นฉากที่เราต้องการเนี่ย ถูกไหม จากตัวนี้นะ เอ่อผมก็กำลังจะบอกว่าเห็นไหมว่าโปรเจคเตอร์ทุกตัว มันถูก ดีไซน์ตำแหน่งการวาง จากเลนส์ของมันไว้อยู่แล้ว อย่างตัวเนี้ยภาพที่ผมเอามาให้ดูเป็นแบบอย่างง่ายเนี่ยมันเป็นโปรเจคเตอร์ที่เอ่อ recommend ให้วางโปรเจคเตอร์อยู่ตรงกลางจอภาพเลยอย่างนี้ อยู่ตรงกลางจอภาพเลยอย่างนี้แล้วมันจะได้ภาพอะ ชัดทั้งภาพ นะมันถูกล็อกไว้แล้วมันถูกล็อกจากสเปคการเอ่อจากการดีไซน์ชิ้นเลนส์ของเครื่องไว้อยู่แล้ว นะ ตอนนี้พักไว้ก่อนโฟกัสก็คือเนี่ยแหละการปรับความคมชัดของภาพด้วยชิ้นเลนส์นะเลื่อนเข้าเลื่อนออก มาเข้าใจส่วนอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า keystone keystone เนี่ยเป็นลักษณะการปรับภาพ ที่เวลาเราวางเครื่องอ่ะ เอ่อออกจากตำแหน่งที่เขาดีไซน์ ภาพมันจะเบี้ยว เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วตัวเนี้ยณปัจจุบันนะ เอ่อการปรับ Auto Keystone เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเท่าที่ผมเห็นนะปรับด้วยซอฟต์แวร์ ไม่ได้มีการปรับชิ้นเลนส์ละสมัยก่อนยังมีนะมีแบบปรับชิ้นเลนส์ keystone บน keystone ล่างอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละเดี๋ยวนี้จะเป็นลักษณะการปรับซอฟต์แวร์เกือบทั้งหมดเลย ก็คือมันจะ crop ไอ้พื้นที่ที่มันพื้นที่ฉายจริงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย ให้มันกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิบหกต่อเก้า สวยๆอย่างที่เราต้องการนะผมทำภาพตัวอย่างมาให้ดูด้วยลองดูภาพนี้ประกอบนะ เนี่ยอย่างในลักษณะอันนี้นะมีสกรีนอยู่ แล้วผม วางโปรเจคเตอร์เหลื่อมไปมุมล่างเลยมุมล่าง โปรเจคเตอร์ projection area มันจะฉายแล้วมันจะเบี้ยวๆเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู อย่างพื้นที่เนี้ยพื้นที่สีเหลืองเข้มตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้คือ ภาพที่มันฉายได้ถูกไหมอ่าเหมือนคลิปตอนแรกที่ผมเปิดให้ดูแหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยซอฟต์แวร์จะทำการคำนวณ แล้วก็ crop ภาพ ให้มันกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิบหกต่อเก้า สวยๆ อยู่ใน area ของ เอ่อที่มันสามารถฉายได้หมด มันก็จะ crop มาให้อยู่ใน area เนี้ยเราได้ได้ฉากมากที่สุด คราวนี้ พอเราเข้าใจสองคำนี้ลึกซึ้งมากขึ้นนะ เรากลับไปที่ปัญหา ปัญหาขอบภาพเบลอเกิดจากอะไร จำเคสที่ผมเล่าตอนแรกได้ไหมว่า คือ ปัญหาเกิดจากคนซื้อ คิดว่าจะไปตั้งเอียงมากๆ อยู่ตรงขอบโซฟา จะได้ไม่เกะกะ แล้วก็ไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติม แต่บังเอิญว่าไอ้โปรเจคเตอร์ที่ซื้อไปอ่ะมันเป็นออกแบบมาให้วางตรงกลางหน้าจอ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดภาพนี้ครับอ่าผมทำภาพมาให้ดูด้วยนะ ก็คือ อ่าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นภาพว่า ถ้าโปรเจคเตอร์ มันถูกออกแบบมาให้วางตรงกลางจอนะ แล้วเราก็วางตรงกลางจอจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือจะเห็นว่า มันจะฉายได้เต็มพื้นที่ แล้วก็ชัดที่สุดตามที่มันออกแบบมา แต่ถ้าเราไปวางเอียง จากตำแหน่งที่มันดีไซน์มากๆ จะเกิดอะไรขึ้น ด้านบนจะเป็นภาพสองมิตินะที่ผมตัดมาให้ดู กับด้านล่างจะเป็นภาพสามมิติ คุณก็จะเห็นนะว่าตำแหน่งขอบภาพที่เบลอตรงเนี้ย นะ อันนี้ก็คือจะเป็นมุมบน มุมบนซ้ายนะกับมุมล่างขวาเนี่ย ก็คือมันจะเป็นตำแหน่งที่มันหลุดโฟกัสนั่นเอง ของของเลนส์โฟกัสอะ นะคราวนี้เข้าใจเลยเนาะพอได้ภาพประกอบอย่างนี้เข้าใจเลยเนาะ ว่าปัญหามันเกิดจากที่มันหลุดโฟกัสนั่นเอง ซึ่งย้อนกลับไป ตรงที่คำโฆษณาของผลิตภัณฑ์ ส่วนใหญ่ที่มีฟีเจอร์นี้ เขาก็บอก ชัดเจนแล้วมันก็ทำได้ตามที่ เขาโฆษณาไว้ก็คือไม่ว่าคุณจะวางเครื่องเอียงยังไงเดี๋ยวมันจะพยายามปรับภาพให้กลับมา ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงๆเหมือนเดิม ซึ่งมันก็ทำได้จริงๆแต่ว่าเขาไม่ได้บอกไงว่าเอ้ยถ้าคุณปรับเอียงมากๆนะแล้วมันหลุดระยะโฟกัสของเลนส์ไปมากๆนะ ภาพที่ได้อะมันเป็นสี่เหลี่ยมจริงแต่มันเบลอนะมันเบลอขอบนะ อืมตอนนี้เป็นความก็เอ่อ จุดที่เข้าใจคลาดเคลื่อนกันมากกว่าแล้วสุดท้ายเรามาเซตจริงอ่ะมันไม่ได้อย่างที่เรามโนจินตนาการไว้ว่าเฮ้ยเราอยากได้แบบเนี้ยมันปรับ auto keystone อ่ะมันต้องชัดด้วยสิ มันเหลี่ยมฉากไอ้มันมันได้เหลี่ยมแล้วมันได้เออเขาเรียกอะไรนะได้ภาพฉายที่ตรงแล้วเนี่ยมันควรจะชัดทั้งภาพด้วยสิอันนั้นคุณเข้าใจไปเองเขาไม่ได้บอกนะถูกไหม เพราะฉะนั้นจากที่เราคุยมาทั้งหมดน่ะคงพอเดาได้เนอะว่า วิธีการแก้ปัญหาตรงเนี้ย มันต้องทำยังไง ก็คือมันต้องวางเอ่อเราต้องเลื่อนตำแหน่งเนี่ยของโปรเจคเตอร์ให้กลับไป ใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เขาออกแบบมามากที่สุด เช่น ถ้าคุณซื้อโปรเจคเตอร์ที่ออกแบบมาให้วางตรงกลางจอ คุณก็ต้องพยายามวางให้มันตรงกลางจอมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ คุณถึงจะรีดประสิทธิภาพของเครื่องมาได้เต็มที่มากที่สุดนะ หรือถ้าคุณซื้อโปรเจคเตอร์ที่แบบว่ามันวาง ขอบจอ ขอบล่างหรือขอบบนเงี้ย คุณก็ต้องพยายามวางให้มันอยู่ตรงขอบล่างหรือขอบบนจอให้มากที่สุด นะ แต่ก็จะสังเกตเห็นนะว่าทั้งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นโปรเจคเตอร์ตัวไหนนะ ที่ออกแบบมาให้วางเอียง เอียงซ้ายหรือเอียงขวาเยอะๆเนี่ย มากๆเลย ไม่มีเลย แต่ถ้าสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วล่ะ โอเค เข้าใจละหลักการทั้งหมดเป็นไง แต่ผมซื้อไปแล้วอะ <laughs> ผมซื้อเครื่องโปรเจคเตอร์ที่ฉายกลางจอไปแล้วอะเพราะมันเข้าถึงง่ายเนอะอยากลองมีอะ แล้วมันเบลออะทำไงดี ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องการ balance ละ balance ระหว่างตำแหน่งที่ควรจะเป็นกับตำแหน่งที่เราต้องการ ว่า เอ่อมัน balance ออกมาแล้วตรงไหนเรา happy แล้วเรารับได้มากที่สุด อันนี้ไม่มีอะไรถูกผิดแล้วนะ เพราะว่าอันนี้เป็นการ apply การใช้งานจริงแล้วนะ ตรงนี้ผมแชร์เคสผมแล้วกันนะ คืออย่างผมเนี่ย อย่างคลิปตัวอย่างเนี่ย ผมก็มีบางห้องเหมือนกันนะ อย่างเช่นห้องนอนห้องหนึ่งแล้วกันของผมเนี่ย ผมก็จะเซตโปรเจคเตอร์ไว้ตรงเขาเรียกอะไรอะ ตู้ตนตู้ตนหัวเตียงอะเนาะ ด้านข้างหัวเตียงอะ ถูกไหม เพราะมันง่ายดีไง ไม่ต้องเกะกะ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเป็นเตียงเนี่ย เออเป็นห้องนอนเนี่ย ผมไม่อยากมีอะไรมา มันอยู่ตรงกลางจอ อยู่ตรงข้างหลังหัว หรืออยู่บนหัวตอนจะนอนเนี่ย มันรู้สึกไม่ค่อยดีไง อึดอัด ผมเลยวางไว้อย่างเงี้ย แน่นอนผมเจอเหมือนกัน เจอปัญหาเรื่องขอบเบลอ แต่เนื่องด้วยห้องนั้นอ่ะ เอ่อ คอนเทนต์ที่ผมเปิดหลักๆก็คือ YouTube หรือ Netflix หรือพวก เอ่อ สตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผม ลองดูภาพตัวอย่างอันนี้นะ คือภาพตัวอย่างอันเนี้ย ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของ RD ห้าศูนย์หนึ่ง ที่ว่าที่มี Auto Keystone เหมือนกัน แล้วก็ที่วางขอบไปละ เอ่อ วางตรงข้างโซฟาแล้วมันทำให้ขอบเบลอ คอนเทนต์ที่ผมลองเปิดให้ดูนะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ YouTube อันนี้จะเป็น teaser เอ่อ teaser ตัวอย่างของเดี่ยวใน Netflix เนี้ย เออผมลองเปิดภาพให้ดูเนี่ยถ้าเป็นพวกเอ่อ ซีรีส์หรืออะไรเงี้ยที่เป็นมีบุคคลเป็นเนื้อเรื่องเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะโฟกัสคนแล้วคนเนี่ย object เนี่ย object ที่เราสนใจส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงเนี้ย ตรงเอ่อ part ตรงกลางจอประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดสมมุติว่าตีว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางเนี่ยเนี่ยคอนเทนต์มันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ซะส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่เวลาเขาถ่ายเพื่อความสวยงามของภาพนะเขาจะปรับเลนส์ให้มันหน้าชัดหลังเบลอคือขอบขอบมันจะเบลออยู่แล้ว เพราะนั้นเอ่อถ้าผมดูคอนเทนต์ประมาณนี้ ผมก็จะไม่ติดอะไรเหมือนกันกับปัญหาเรื่องขอบเบลอเนี่ยไม่ติด หรือผมออชอบดูหนังเหมือนกันแล้วหนังที่ชอบดูคือเป็นพวกหนังแอคชั่นไซไฟเงี้ย ซึ่งจะมีการเคลื่อนไหวเร็วๆใช่ไหมปกติมันก็จะเป็นพวก motion blur อยู่แล้วผมก็จะดูไม่ค่อยรู้หรอก <laughs> ว่าขอบมันเบลอ อ่านึกออกไหม จะมีปัญหาคือตอนเปลี่ยนเท่านั้นแหละตอนเปลี่ยนที่มันต้องเป็นเอ่อ ช่องช่องเอ่อเป็นปกหนังหรือปกคลิปให้ดูเนี่ยแล้วมันจะเขียนตัวหนังสือบรรยายเงี้ยตอนนั้นอาจจะมีปัญหาบ้างว่าเอ้ยมันดูแล้ว มันไม่ชัดเลยแต่มันก็พอเลือกได้แหละพอเลือกได้แล้วเข้ามาในคอนเทนต์อ่ะส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ติดละ อันนั้นก็คือ balance ผมในห้องนี้ผมรับได้กับความเบลอระดับนี้ กับการ set up อยู่ตรงขอบเตียงที่ไม่เกะกะ แล้วก็ไม่ทำให้ห้องนอนมันรก แต่ก็มีเหมือนกันบางห้อง ซึ่ง ผมรับไม่ได้กับความเบลอก็คืออย่างห้องนั่งเล่นกิจกรรมหรือคอนเทนต์ที่ใช้เนี่ยผมจะมีเล่นเกมบ้าง พอมีเล่นเกมบ้างเท่านั้นแหละคือเล่นเกมเนี่ยเราต้องการคือ มันต้องชัดเป๊ะทั้งทั้งหน้าจอเพราะว่าไอตัวเกมถ้านะ คุณเล่นเกมในมือถือนะมันจะมี detail พวก power energy mission อยู่ขอบขอบจอเนี่ยเต็มไปหมดเลยหรือบางทีเราเดินไปต้องคอยสังเกตไงเพราะนั้นมันต้องชัดชัดทั้งชัดทั้งภาพเนี้ย คือถ้ารักษาห้องเนี้ย balance ของผมอะจะหนักไปที่เฮ้ยมึงต้องมันต้องชัดที่สุดนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าผมซื้อโปรเจคเตอร์ที่เป็นกลางจอเนี่ยผมไม่ได้ก็จะพยายามหาขาตั้ง ขาตั้งหลังโซฟานู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อพยายามให้มันอยู่กลางจอแล้วเบี่ยงน้อยที่สุดให้ภาพที่มันออกมาชัดที่สุด อันนี้ก็เป็นลักษณะ setup หนึ่งของผมเหมือนกัน เห็นนะมันขึ้นอยู่กับความต้องการละแล้วก็ถ้าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณละว่าระหว่างความชัดกับตำแหน่งที่วางเนี่ย balance ของคุณอะใน setting นั้นอะอยู่ตรงไหน ถ้าคุณหาจุดได้ใช้ได้ครับโปรเจคเตอร์อันไหนออกแบบมายังไงก็ใช้ได้หมด จะออกแบบมากลางจอขอบจอแล้วคุณ happy คุณใช้ได้หมดถ้า balance คุณได้นะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมแล้วกัน สำหรับประสบการณ์ของเพื่อนๆถ้ามีแตกต่างจากนี้นะก็แชร์ได้ข้างล่างนะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ของเขาเอง นะครับ เพราะนั้นเรื่องปัญหาขอบจอเนี่ยจากทฤษฎีนะที่ผมอธิบายไปน่าจะจบเนาะเข้าใจเนาะ งั้นผมขอ ชวนคุยลึกเข้าไปอีกนิดนึงได้ไหม ก็คือ เอ่อไปคุยเรื่อง ประเภทของโปรเจคเตอร์ประเภทของโปรเจคเตอร์ประเภทในที่นี้คือประเภทการ จัดจัดวางอะตำแหน่งของโปรเจคเตอร์อะ คือในท้องตลาดนะถ้าคุณเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ผมว่าตอนนี้เห็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่แค่สองกลุ่มเท่านั้น นะ กลุ่มพวก specialist มากๆเนี่ยผมเอาออกนะเอานี้คือพูดในเรื่องของ commercial หาซื้อง่ายๆนะ มันจะเจออยู่สอง สองกลุ่ม กลุ่มมีอะไรบ้างก็คือกลุ่มที่ เอ่อ recommend ให้ตั้งตรงกลางจอแล้วฉาย กับอีกกลุ่มหนึ่งคือตั้งขอบจอล่างหรือขอบจอบนแล้วฉาย ตอนนี้ที่ผมมีอยู่ในมือนะเอาเป็นตัวอย่างยกยกตัวอย่างนะ ก็อย่างตัวนี้ RD ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวเนี้ยออกแบบมาให้เนี่ยตั้งนี่ นี่ให้เล่นอยู่กลางจอเลย แล้วคุณจะได้ภาพเนี่ยเต็ม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สิบหกต่อเก้า ชัดทั้งภาพเลย อันนี้เขา recommend แบบนั้นนะ กับอีก type หนึ่งคือจะเป็น type นี้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Epson นะ รุ่น อี บี อี หนึ่งศูนย์ เป็นรุ่นเริ่มต้นเลย ตัวเนี้ยถูกออกแบบมาให้วางขอบจอ เนี่ยคุณวางขนานต้นโต๊ะเนี่ยขอบจอเนี่ยขนานนะ เดี๋ยวมันจะฉายภาพอยู่ตรงนี้ให้ หรือถ้าเกะกะมากคุณวางข้างบน เดี๋ยวมันจะฉายภาพตรงนี้ให้ นี่อันนี้ถูกออกแบบมาให้วางขอบขอบบนขอบล่างนะ เดี๋ยวผมขอพูดไปทีละประเภทแล้วกันนะ ผมขอพูดประเภทแรกก่อน ประเภทแรกก็คือประเภท วางตรงกลางจอ ตัวเนี้ย เราเห็นได้ค่อนข้างเยอะ ที่เราเห็นได้ค่อนข้างเยอะเข้าถึงง่ายด้วย เพราะว่าอะไร มันก็มีเหตุผลของมันเหมือนกันแหละ เพราะว่า ลักษณะของการดีไซน์ชิ้นเลนส์ไง มันง่าย มัน simple มันไม่ซับซ้อน อ่ะ ผมยกตัวอย่างเป็นภาพเก่าที่ผมเคยฉายให้ดูนะ นี่เป็นภาพนี้ เนี่ยเป็นภาพนี้ จากประสบการณ์ที่ผมเคยแกะไอ้พวกเครื่องราคาเอ่อโปรเจคเตอร์จีนนะ ราคาต่ำหมื่นหรือหมื่นต้นๆนะ มา มาประมาณสิบกว่าเครื่องแล้วเนี่ย ทุกเครื่องเลยนะ ดีไซน์แบบเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือดีไซน์แบบเนี้ยมี แอล อี ดี มีตัว beam แสง แล้วก็ มี แอล ซี ดี รับรับภาพ แล้วก็มีเลนส์โฟกัสที่เป็นเลนส์นูน เอ่อ มีเลนส์คอนเดนเซอร์ที่เป็นเลนส์เลนส์ครึ่งนูนเนี่ย ประกบหน้าหลัง แล้วก็มีเลนส์เอ่อที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะ โฟกัสเลนส์อะอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเลนส์นูน ซึ่งเลนส์ทุกตัวเนี่ยเป็นเลนส์แบบสมมาตรธรรมดาทั่วไป วัสดุก็ธรรมดาจะเป็น เอ่อพลาสติกหรือเป็นกระจกเคลือบแต่ว่าเป็นวัสดุไม่ได้พิเศษ ไม่ต้องมีความหนาแน่นอะไรพิเศษเพื่อบิดบิดเอ่อเขาเรียกอะไรนะเพื่อหักเหแสงแบบพิเศษพิเศษไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเลนส์ simple simple อย่างนี้เลย เนี่ยต้นทุนเลยถูก ตัวนี้เหมือนกัน เนื่องจากพอมันเป็น simple ไงเนี่ยมันเลยเข้าเข้าถึงง่าย นะ มันเลยเข้าถึงง่ายแล้วก็ราคาดี นะผมว่ามันก็เป็นข้อดีนะโอเคมันอาจจะลักษณะโอ้โหมาตั้งตรงกลางมันเกะกะเนาะแต่ถ้าในห้องคุณสามารถจัดพื้นที่ได้เนี่ย เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเพราะราคาที่คุณจ่ายไปคุณได้ฟีเจอร์อีกเพียบเลยอะ แล้วเข้าถึงง่ายด้วย โอเคไหม จะแตกต่างจากอีกเอ่ออีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือกลุ่มด้านล่างเนี้ยที่ออกแบบมาพิเศษเนี่ยอย่าง Epson ตัวเนี้ยออกแบบมาพิเศษเนี่ย พอเขาก็ต้องไปออกแบบไอ้ตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัวกำเนิดภาพเนาะให้มันเบี่ยงจากศูนย์กลางจากจุดศูนย์กลางเลนอะไปด้านไปด้านหนึ่ง เช่นในลักษณะนี้คือไปด้านล่าง เพื่อให้ภาพที่มันฉายออกไปเนี่ยมัน มัน มันฉายไปแล้วมันไปอยู่ด้านบนของเครื่องได้นะเพราะนั้นการออกแบบชิ้นเลนส์มันจะไม่ใช่ปกติละอันนี้เป็นตัวอย่างนะนี่ อันนี้ตัวอย่าง ลักษณะการออกแบบชิ้นเลนส์ที่มันมีการ offset ไอตัวกำเนิดภาพให้มัน shift มาข้างล่างเนี่ยเพื่อให้ภาพมัน shift ขึ้นไปข้างบนเนี่ย เนี่ยดู เลนส์ไม่ปกติเลยครับแล้วเลนส์จำนวนชิ้นนับได้เลยมันเยอะมากเลยแล้วก็แต่ละชิ้นหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลยถูกไหมครับ มันเป็นการออกแบบเพื่อแก้แหละ แก้ไอตัวความ error ของความบิดเบี้ยวของเลนส์อะโอเคไหมเพราะฉะนั้นแค่เนี้ย ก็เพิ่มราคาต้นทุนมหาศาลเลยนะเอออันนี้ผมเคยไปคุยกับช่างบางคนหรือการออกแบบบางคน ว่าเฮ้ยไอตัว part ที่มันเป็นชิ้นเลนส์เนี่ยราคาเป็นไงบ้างโอ้โหใช้ได้เลยเพราะว่าเลนส์มันพิเศษเฉพาะเครื่องด้วยพอมันเฉพาะปุ๊บ <laughs> แพงแน่นอน นะครับมันก็เป็นต้นทุนทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้เนี่ยไอ้พวก เอ่อโปรเจคเตอร์ที่ออกมาออกแบบมาเงี้ยเฉพาะเฉพาะอย่างเงี้ย เราจะเห็นใน interbrand เป็นหลัก แล้วก็จะเห็นในการใช้งานที่ มันต้องหลบจริงๆแหละอย่างตัวเนี้ย คุณก็จะเห็นในห้องประชุมเป็นหลักถูกไหม Epson อย่างเงี้ยหรือ ลักษณะโปรเจคเตอร์แบบเนี้ยเพราะว่ามันตั้งตรงห้องประชุมไง ตั้งอยู่บนโต๊ะประชุมเงี้ย ถ้าคุณไปใช้ตัวที่ออกแบบมาต้องวางตรง center เงี้ยมันก็ไปบังคนที่ประชุม ถูกไหมแต่พอมันตั้งหลบล่างหรือบางคนไม่อยากตั้งโต๊ะไปติดเพดานหลบบนเห็นไหมมันทำให้ทุกคนในห้องประชุมอ่ะสามารถ เอ่อเห็นภาพแล้วก็ชัด แล้วก็ไม่มีอะไรมาบังหน้าจอเกะกะได้ หรือที่คุณอาจจะเห็นลักษณะโปรเจคเตอร์ลักษณะนี้อีกก็เห็นบ่อยๆเลยนะ ก็ตามโรงแรมที่มีห้องสัมมนาใช่ไหมแล้วก็มีการฉายโปรเจคเตอร์ส่วนใหญ่พวกนั้นก็เซตอยู่บนเห็นไหม แล้วก็ฉายฉายมาเขาเขาเซตขนาดนะเขาไม่ได้เซตแบบว่าโอ้โหเอียงเครื่องเยอะเพื่อฉายเขาเซตขนาดเลยเพราะเลนส์มันถูกออกแบบมาให้เรียบร้อยอยู่แล้ว หรือจะเป็นโรงหนัง ถ้าคุณลองดูนะ ไอตัวฉายหนังอ่ะมันจะอยู่ด้านบน มันมันอยู่ด้านบนแล้วก็ชิดไปทางด้านบนอ่ะ ถูกไหม มันไม่ได้อยู่ตรงกลางจอนะ อ่าลักษณะนั้นเหมือนกันเพื่อเพื่อให้เอ่อคนเขาเรียกอะไรในโรงหนังอะที่ยืนอยู่ข้างเนี้ยมันไม่บังภาพไงอ่าลักษณะนั้นเขาก็จะออกแบบมาพิเศษ แน่นอนพิเศษก็แพงพิเศษเหมือนกัน <laughs> ออกแบบมาเฉพาะงานมากขึ้น มันก็แพงมากขึ้นเหมือนกัน นะอันนี้มันขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณแล้วว่าคุณอยากใช้งานแบบไหน นะมันก็เป็นหนึ่งในข้อมูลแล้วกันที่คุณลองไปเลือกดูด้วยว่า เวลาจะซื้อโปรเจคเตอร์ คุณอยากจะวางเครื่องมันแบบไหน มันเกะกะคุณมากไหม ถ้ามากคุณก็ต้องไปซื้อเครื่องที่เบี่ยงเงี้ยแต่ถ้าไม่มากคุณอาจจะซื้อเครื่องนี้ได้ แล้วถ้าคุณรับได้กับขอบเบอร์นิดนึง ในราคาที่จ่าย ถูกกว่า คุณอาจจะได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ มากกว่าก็ได้อ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการละ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าความต้องการของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็มันก็ออกแบบมาไม่เหมือนกัน พอเราคุยมาถึงตรงนี้แล้วนะ เอ่อก็จะมีอีกคำถามหนึ่งว่าอ้าวแล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่าโปรเจคเตอร์แบบเนี้ย มันเป็นแบบไหนเป็นแบบตั้งกลางจอหรือว่าตั้งล่างจอ อันเนี้ยนะ ถ้าจะให้รู้แบบ เป๊ะๆเลยนะ เปิดคู่มือ ส่วนใหญ่คู่มือจะบอก หรือคุณต้องสอบถามกับ ผู้ผลิต ผู้ผลิตเขาจะรู้อยู่แล้ว เพราะเขาเป็นคนดีไซน์เครื่องนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคู่มือ ของเอ่อ Ricoh อาร์ ดี แปดสองแปด ตัวยอดนิยมเนี่ยเขียนชัดเลยเนี่ยหน้า Projector เอ่อ Projector Installation เนี่ยนะเขาจะเขียนชัดเลยว่า พยายามวางเครื่องให้อยู่ตรงกลางจอนะ ไม่บิดซ้ายและบิดขวา นะอันนี้ก็บอกชัดเจนบอกง่ายๆแค่นี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเนี้ยแล้วก็ผมอย่างที่บอกไง กลุ่มเนี้ยก็คือถ้าไม่รู้จะแบ่งไงนะ เบื้องต้นเนี่ยโปรเจคเตอร์จีนหรือโปรเจคเตอร์ที่ราคาต่ำหมื่นลงมาเนี่ยแล้วเป็นโปรเจคเตอร์จีนที่ฟังก์ชันลูกเล่นเยอะๆนะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมด นะ กับคู่มืออีกอันนึงเป็นของ Epson อันนี้เป็นของ Epson ตัวนี้แหละ ไอตัว อี บี อี หนึ่งศูนย์ ตัวเนี้ยนะ นี่มันก็จะหน้า projection เอ่อ projector placement นะตำแหน่งการวางโปรเจคเตอร์เนี่ยเห็นไหมให้วางให้ได้ระดับไม่เอียงซ้ายเอียงเอ่อไม่ไม่ ไม่เขาเรียกอะไรไม่เอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็พยายามตั้งโปรเจคเตอร์เห็นนะตัวนี้มีลักษณะเห็นนะเขาบอกด้วยให้ตั้งฉาก กับจอ คืออย่าวางโปรเจคเตอร์ เฉียงซ้ายหรือเฉียงขวาต้องวางให้มันได้ฉากกับกับจอ อ่าแต่อยู่ขอบจอส่วนอยู่ขอบจอเนี่ยจริงๆคุณมาดูหน้านี้ก็ได้หน้านี้ก็จะบอกเนี่ย เนี่ยหน้า screen size และ project เอ่อ project projection distance เนี่ยเนี่ยชัดเจนเลยจากภาพคุณดูเบอร์สามนะเบอร์สามเบอร์สามคือตำแหน่งอะไรนี่เบอร์สามเขาเขียนชัดเลยเนี่ยเบอร์สามคือ center of lens นะชัดเจน นะคุณวางเครื่องเนี่ยตรงๆเนี้ย center of lens นะอยู่ตรงขอบจอล่างเลยเนี่ย center of lens นะอยู่ขอบขอบจอล่างเลย เดี๋ยวภาพมันจะฉายด้านบนเอง เห็นนะเห็นนะแล้วก็มี error เป็นเบอร์สองอยู่หน่อยนึง หรือคุณจะไปตั้งขอบบนอย่างนี้ก็ได้เนี่ย center of lens นะเออ center of lens นะอยู่ตรงขอบขอบบนของจอที่คุณจะฉายนะ เดี๋ยวมันจะฉายภาพด้านล่างให้เอ่อด้านล่างเครื่องให้เอง นะบอกชัดเจนแล้วถอยกี่ถอยกี่นิ้วได้กี่นิ้วถ้าคุณจะฉาย สิบหกต่อเก้า ก็ตามนี้เลยแต่เนี้ยบอกค่อนข้างชัดเจนว่าตำแหน่งการติดตั้งเครื่องเป็นยังไง นะหรือสอบถามกับผู้ขายแหละนะคุณก็จะรู้ละโปรเจคเตอร์ที่คุณกำลังจะได้ไปเนี่ย เอ่อออกแบบมายังไงแล้วควรจะตั้งยังไง จากที่คุยมาวันนี้ทั้งหมดเลยนะผมว่า น่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจเรื่องปัญหาภาพเบลอได้ละ แล้วก็เข้าใจลักษณะ เลนส์ดีไซน์ของโปรเจคเตอร์ในท้องตลาดว่ามันมีสองกลุ่มใหญ่ๆคราวนี้คุณจะซื้อกลุ่มไหน เพื่อไปใช้กับอะไรเนี่ยก็ลองเอาหัวข้อนี้ไปพิจารณาในการตัดสินใจซื้อดู นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันไม่มีโปรเจคเตอร์ที่ดีที่สุดที่ผมย้ำหลายๆคลิปนะเพราะมันจะดีดีกว่าดีกว่าและดีกว่าไปเรื่อยๆแล้วก็แพงกว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่มันจะมีโปรเจคเตอร์ที่มันเหมาะกับความต้องการของคุณณขณะนี้มากที่สุด ทั้งเรื่อง budget ทั้งเรื่อง option feature ความสว่างต่างๆเนี่ยมีแน่ๆ คุณลองถามความต้องการตัวเองดู เพื่อ ถ้าคุณรู้ความต้องการตัวเองชัดมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวคุณจะจับ match ได้ว่าเอ้ยอ๋องั้นโปรเจคเตอร์แค่นี้พอละพอความต้องการเรา ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะ ยังไงฝากแชร์ให้กับคนที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ดู แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ